ชิ้นเนี่ย
絶対に許さない。
ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะอยู่กับผม เค พี พี วาย ก็ วันนี้ มาอยู่กับ Black Clover M อีกเช่นเคยนะฮะมาแล้วฮะเนตรมารพระอาทิตย์เที่ยงคืนนะฮะ Third Eye นะความเกลียดชังนะฟาหน้าสามตามาแล้ว มาแล้วมาแล้ว จริงๆมันควรมีมากกว่านี้นะแต่ไม่เป็นไร มันเริ่มเหลือเวลาอีกสิบสามวันผมว่าผมมั่นใจผมอย่างน้อยผมสุ่มได้น้อยสามร้อยทีแน่ๆนะ มา ก็ มาเริ่มกันเลย ขอแค่ได้ไฟล่ามาหนึ่งตัวกับใบ skill มาอย่างน้อยหนึ่งใบก็พอแล้วนะฮะ มา อืมเอ้ยโอ้โหพอผมเพิ่งอ่ากลับมาจากการขายของกับพ่อแม่นะ
自分も仲間も守ってみせろ。
เดี๋ยวนะ
アスタは俺のライバルだ。
What the fuck you know แดง คือมึงควรไปอยู่กับทีมไอแอสตาปีกเว้ยแต่ไม่ใช่กูไม่ใช่ทีมกู ทีมกูไม่ต้องการมึง เออเปียงโอเค จงพินาศไปซะด้วยเพลิงแครสของฉันนี่ เยเด ของดีใช้ได้เหมือนกันนะ ประตูทองสามครั้งรวดแม่ง สี่ครั้งรวดละเออมันต้องอย่างนั้น เออเออมันต้องอย่างนั้น
そういった歪みから我々は生まれた。
คุยลิสกูเกลียดมึง
その歪みを正すためにね。白夜の
มึงมาทำเหี้ยแล้ว โอ้โหแม่งหลุดเลทคู่เวนยิงๆ อย่ามีมาทุย เหี้ยเอ้ย เออมันต้องอย่างนั้นปู มันต้องอย่างนั้น โอ้โหแม่งไม่คัดซีนให้ด้วยโอ้โหเย็ดเข้ลืมตาประเดี๋ยวนี้ข้างเดียวเอง ลืมตามาก่อนปูเออมันต้องอย่างนั้น แต่แม่งมึงได้แต่ใบ skill ดิเฮีย และไลอามึงมาทำไมวะเนี่ย คือเดทมาพระอาทิตย์เที่ยงคืนมาครบสามตัวไม่ได้นะเว้ย ข่วยเลโอโป เลโอโปเวอร์มิเลียนมึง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 ดูเลทคู่เลยอะ เฮียอะไรวะเนี่ย เฮียอะไรวะเนี่ย ไอ้ปูเอาฟาหน้าไหมผมเดี๋ยวนี้ ฟาน่าจงมา ขอร้องล่ะมาเถอะตัวเดียวพอก็ได้
私の憎悪、
เออ
お前たちに受け止めきれるか。
เอออย่างนั้นแหละเออกูรับได้มาเถอะ
私によるな。
มาเถอะนะ เยี่ยม <sighs> ถ้าไม่มากูจะร้อนกว่านี้อีกบอกไว้ก่อน เออมันต้องอย่างนั้นมาเถอะนะตัวเดียวก็พอแล้ว ฟาน่า โอ้ใบ skill อีกใบเดียวพออีกใบเดียว ขอใบเดียวเลย เปี้ยง โอ้โหเฮียได้สักตัวละครมาซะด้วย ขอใบ skill ตอนอยากได้ตัวละครแม่งใบ skill มารัวๆเลย พออยากได้ใบ skill ตัวละครมายับเลย เปิดมา อืมไอสัตว์สามตัวนะฮะ เฮีย เอาจริงดิ โอ้โหเฮียที่กูดองมานี่ได้ใช้ไหมเนี่ย โอ้โหแม่งกวน กดเท่นนะ อืมอันนี้น่ารักนะเนี่ย ใส่ซะ เฮ้ยมันมีอันนี้ขายตอนไหนวะ ไม่มีนะเอ๊ะมันมันมีมันมีเอามาขายตอนไหนวะเนี่ย ที่แน่ๆนะผมดองอันนี้ว่าตั้งเยอะที่ไหนได้แม่งได้มาเยอะมากเลย เรียบร้อยฟาน่า เอาละ เยียพีไม่น่าพอฮะอย่างมากสุดน่าจะสักแปดสิบเก้าสิบไม่เป็นไร ก็อยากรู้เหลือเกินนะว่า สุดยอดพลังนะ Infinite Power นะฮะของฟาน่ามันรุนแรงขนาดไหน เดี๋ยวก็ได้รู้กันนะฮะ ด้วยการเปิดอัลติไปก่อนเลยนะฮะ ไป ไปเลยฟาน่า นี่เพื่อความเพื่อความเพื่อความสราวนะฮะ
こいつに賛同した者も同じ目に遭わせる。絵画魔法デストリクシオンの泉。
絶対に許さない。ああ。
สองแสนหกล่ะ นี่ทีมอัตตาปีกเนี่ยกูอยากลองแล้วเกินมามาดิ ขอสักนัดเถอะ
邪魔する者はみんな消えてしまえ。
เอ่อ อ่ะถ้าอัตราคิมันไม่พอมันต้องงี้เลย
いい実験体いないかな。
อ่ะ คราวนี้พอแน่ อ่ะนี่คือสุดยอดมหาทีม ถ้าอัตราคิมันไม่พอมันต้องวิธีนี้แหละบอกเลย อ่าแม่มดว่ะ โอเคงั้นเปิดไปก่อนเลย
こいつに賛同した者も同じ目に遭わせる。こいつに賛同した者も同じ目に遭わせる。
โอเคเสร็จแล้วก็ เก็บสแต็กก่อน อืม สามเซน <laughs> แต่มันก็ติดอันตรายเหมือนกันนะ ใช่สามแสนก็จริงแต่มันแบบปุ้มเดียวมันไม่ตายไงเดี๋ยวผมลองแบบตุ้มหนึ่ง เอองั้นคราวนี้เปลี่ยนมาใช้อันติดูแล้วกันเนาะก็ผมไม่แปลกใจเท่าไหร่ที่มันสวดผมเกือบตายนะเพราะยังไงฟาน่ากับแพ้ทางไอ้อะสตาปีอยู่แล้ว แต่ผมไม่สนนะ ตัวอวยสักอย่างเว้ย ตอนนี้ไม่ชนะมึงแต่ถ้ากูพลังมากกว่ามึงกูก็ตบมึงได้แค่นั้นแหละ โอเค บัฟอัตตาคิครับ อ่า
煙創生魔法
ชิ้นนี้
絶対に許さない。
โอ้ เก้าแสน เก้าแสนว่ะเฮีย ใช้ได้นะเนี่ยไม่แย่ไม่แย่ <laughs> ไม่ต้องเก็บ stack ก็ได้นี่หว่าแค่บึ้มเดียวมันก็หายทั้งทีมแล้วอ่ะ
みんなの恨み思
อ่า บอกคำเดียว อยากเห็นเหลือเกินใครเปิดแล้วมันมันตายด้วยตัวเองเนี่ย <laughs> อยากรู้จังใครมันเปิดแล้วมันไม่ตายเนี่ย เฮ้ยตัวแรก ไอทีมนี้ผมก็แพ้ทางนำซับมีฟิลรันเปิดให้ด้วยนะ เฮ้ยทีมนี้น่าสนใจ ผมน่าจะซัดได้ มา อืม ไม่อยากไม่อยาก
こいつに賛同した者も同じ目に遭わせる。
นะแบบไม่มี buff debuff นะ
絶対に許さない。
ตีไปเพียวๆก็ตัวละแสนกว่าๆได้นะ
みんなの恨み思い知れ。
Nice ก็ กลับมาแล้วนะฮะ ตอนนี้ฟาน่าผมอ่าหกหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปด โจมตีหนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยร้อยนะฮะ โจมตีเวทสองหมื่นเก้าพันนะสามร้อยนะฮะ defense ก็ห้าพัน เลือดสี่หมื่นกว่านะน้อยมาก ถือว่าน้อยมากนะเลือดเนี่ย ความแม่นยำอยู่ที่สองร้อยสี่สิบสาม crit rate อยู่ที่แปดสิบนะฮะ crit damage อยู่ที่เก้าสิบสองนะฮะต้านทาน crit อยู่ที่ยี่สิบสามนะฮะ speed ร้อยสิบเอ็ด อ่าป้องกันความเสียหายสามร้อยสิบแปดนะฮะ endurance อยู่ที่ห้าสิบเจ็ดนะฮะ เอ่อ ไอเพนนี่คืออะไรผมไม่แน่ใจนะ แต่ช่างมันนะฮะผมอัพเรียบร้อยแล้วนะฮะ ทั้งหมดอันนี้ก็อัพแล้วนะฮะ ขาดอันเดียว ซึ่งผมต้องรอ raid boss มานะฮะผมถึงจะครบ ผมว่าผมไม่อยากเอาเงิน สองพัน ที่สามารถซื้อเกม triple A มาถลุงกับเกมเกมเดียวนะฮะ จริง เอาจริงนะแทนที่ผมจะนี่ผมสู้ไปซื้อเกม triple A มาไลฟ์ไม่ดีกว่า
いい実験体いないかな。
เนี่ยผมว่าเอาทีมรถแห่ดีกว่าเชื่อกู รุ่งกว่าเยอะ ไป รถแห่ อืม
こいつに賛同した者も同じ目に遭わせる。
煙創生魔法。
絶対に許さない。みんなの恨み
นี่แหละรถแห่
思い知れ。
บวกแบบอัตราคีจะเข้าจากอันนี้ไปด้วยนะมันจะกลายเป็นอัตราคีร้อยเปอร์เซ็นต์ damage cri เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ปุ้งเดียวกลับบ้านเก่าอ่ะ ถ้าได้ใช้อ่ะ เนี่ยขบุคอมมูรถแห่
こいつに賛同した者も同じ目に。
เนี่ยรุ่นรุ่นใหม่เลยนะเนี่ย แต่ถ้าเจอทีมแดงล้วนอย่างทีมแม่มดนี่ขึ้นมาก็แตกเหมือนกันนะ
煙創生魔法。
絶対に許さない。
ไร้ประโยชน์
ゲル魔法。はあ、ベトベトサラマンダー。
みんなの恨み思い知れ。
ใช่ คือไลอาผมยังมันยังปั้นไม่สุดนะฮะ แต่การต่อสู้มันยังไม่ค่อยดีนะฮะ ไม่ตาย โดนสวนทีเดียว ชิปหายแล้วไง ถ้าผมตีมันแล้วก็มันจะเจอมันจะชิปมันจะกัน damage อะสิ แล้วพอ ulti ปั๊บมันก็จะชุบลูกน้องมันขึ้นมา แย่ละ มันจะชุบแล้ว นั่นแหละ ชุบละ เนี่ยไอ้สองหน่อนี่ก็จะฮิวให้ เวแท้ๆต้องตีลูกน้องมันนะห้ามตีตัวพี่มันเด็ดขาด โอเคเอาละคราวนี้แหละ คราวนี้ทำไม่ตายกูก็ไม่รู้จะว่ายังไงละ คือบัฟทุกอย่างแล้วอะดู คือถ้ามึงไม่ตายกูก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วจริงๆนะพี่นะตายซะ เออมันต้องอย่างนั้น
みんなの恨み
โอ้โห
思い知れ。
ผมนึกจะโป้งผมนึกว่าโดนโป้งเดียวตายแล้วนะเนี่ย เอออย่างน้อยก็ผ่าน ขอจบไปกับไวฟูของผมเลยแล้วกันเนาะไปไปปั้นอะไรอาทีหลัง ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะฮะก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีฮะ บ๊ายบาย
Then it's your chance to be ruthless. Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get.